สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนด่าน Split เอ้ย Cypher one way ด่าน Split นะครับผมขั้นแรกเราก็มายืนให้มันชิดอย่างนี้นะครับ ให้มันแบบว่าอย่างนี้ เอิบอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เล็งมาอย่างนี้ปึ๊บเฮ้ยเล็งมาอย่างนี้เฮ้ย นี่ครับเล็งประมาณตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะได้อย่างนี้ one way นี้ใช้ดีกับอะไรครับ สมมติเขาวิ่งมาใช่ปะ แล้วก็เปิด one way ปุ๊บ one way ปุ๊บฝั่งตรงข้ามจะวิ่งหนีกลับไปครับ แล้วก็สามารถเอา Op เล็งปุ๊บแล้วก็ยิงได้ครับ มันเป็นการทำให้ศัตรู panic ครับ แล้วเราก็เอาไปยิงครับ เราก็อาจจะได้ kill ฟรีหนึ่งฟรีเอ้ย kill ฟรีหนึ่ง kill นะครับ ต่อไปเป็นอีก ที่หนึ่ง A site อันนี้ง่ายๆครับ เห็นไอ้ตรงปลายแหลมๆตรงข้างล่าง timer ครับไอ้ เวลาครับ เห็นแหลมๆไหมครับ เอาไปชี้กับตรงนั้นนะครับ เราทำไงครับเราโดดครับ เราโดดครับแล้วเราก็ปล่อยนี่ครับ เราก็จะได้ one way มาครับ one way นี้ก็ใช้กับ Op ได้ดีเช่นกันครับผมนะ เพราะว่าทำไมมันถึงใช้ดีกับ Op เดี๋ยวผมขอเอาอีกอันหนึ่งมาก่อน เอ้ย รีบไปหน่อยโทษครับ โอเค เพราะตอนเราเปิดใช่ปะ ถึงมัน one way ก็ไม่ได้ one way 100%อะคือมันจะยังเห็นเลยนิดนึง คือถ้าเขานั่งเลงอะคือมันเห็นแน่ แต่นี่ไม่มีประโยชน์ยังไง ก็คือคนในก็ได้เมื่อคนใน smoke มันจะไม่เห็นเว้ย พอเราเปิดใช่ปะคนใน smoke ไม่เห็นอะเราก็สามารถเล็งไอ้ตัวข้างหลังได้เว้ย เราสามารถแบบก็เหมือนเบียร์เราสามารถจะอย่างงี้เยสแล้วก็ ยิงแค่นั้นอะ มีแค่นี้แหละไอ้เหี้ย ว่าง